นี่ครับเดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วครับไฟแดงขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับไฟน้ำเงินจัตุรัสทิชาพระประแดงนะครับหรือว่าซับปีดาคู่นี้129 ปอนด์ครับ
คุณสยามเอาจตุรัสเอาจตุรัสมา ตีไปคุณสยามล็อกไว้เอ้าตีมาจตุรัสขยมขยมเขย่าขวดก่อนรินยาวตีไป โอ้โหกรรมการยังไม่ได้ยังตีได้ตีไปก่อน
นี่แหละครับ มายกเดือดแล้วครับยก3นี่ครับขุนสยามดักแทงซ้ายโอ้โหเควียงศอกไปจัตุรัสนี่ครับมาศอกแล้วตามด้วยหมัดนายจับมัดไปโอ้โหมาโดนบิดกระชากลูกนี้คารวะห้องเต้ไปเลยครับจัตุรัส
เสียเหลี่ยมเสียทรงไปเหมือนกันครับจตุรัสก็ต้องเดินหาน้องครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้ขุนสยามเนี่ยครับมีพื้นที่ได้หายใจนี่อาวุธมาเยอะนะครับเสียไป เขาบอกว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับน้าหมิง
เอาชนอย่างเดียวฝ่ายแดงนะครับคุณสยาม เอาชกมาโอ้โหจตุรัสต้องอยู่ให้ได้นะต้องอยู่ให้ได้นะเอานี่นะครับต่อยกันมันจริงๆเลยทีเดียว True4U นะครับมวยมันสนั่นเมืองทุกวันอังคารเอา บุกอีกบุกไปฟันไปน้ำเงินจตุรัส ต้องต่อยไปแทงมาคุณสยาม เสียบมาจตุรัสเสียบไป ยังมีเฮยังมีเฮตลอด เอามาขยับอีกคุณสยามนะครับ เอาซ้ายอีกทีหนึ่ง ต่อย 1-2 เสียบไปคุณสยามมาหาเรื่องก่อนหาเรื่องก่อนนะครับปลายยกปลายยก
อ้าวนี่ครับ มาหัวใจนี่ 1000% อยู่แล้วครับจัตุรัสแต่ว่าตอนนี้อาวุธครับอาวุธเท่านั้นเองครับมาต้องชัดเจนจะแจ้งครับโอ้โหดูเอาแม่โดนไปก่อนโดนไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูครับดูโอ้โหแต่ขุนหารดูคุณออสดู
วันนี้นี่แข็งแรงนะครับขุนสยามครับ ก็พยายามจะแก้ในพยายามจะตั้งกำแพงไว้ครับเวลายังเหลืออีก1 นาทีกับ10 วิเอางัดศอกมาแทงเข้าไปครับจตุรัส แฟนมวยยังรอให้กำลังใจอยู่บิดมาครับ เดินหมัดไปครับโอ้โหแต่ว่าโดนสวนด้วยเข่าครับ
โอ้โหดูดิดูดิ ไฟแดงคุณสยามน้ำเงินจตุรัส แตกไม่แตก แตกไม่แตกยังเอา มีเฮมีฮาโอ้ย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 เอาล็อกไว้ล็อกไว้ เอาลุ้นไหมลุ้นไหมบุกอีก ไฟแดงคุณสยามน้ำเงินจตุรัสไม่คุณสยามกับทะเลาะอย่างเดียวเลยหนักเบาไม่สนแกชนอย่างเดียวเอา จตุรัส ลุ้นละลุ้นลุ้นมีเฮมีฮาแล้วมีเฮมีฮาแล้วปลายยก ปลายยกอย่าหมดนะอย่าหมดนะ ต่อยไป ต่อยไป 1-2 จตุรัสเอาต่อยไปหน้าหงายโอ้ทีมเซชัดโยนเข่าหนุมานเหินเวหาให้ดูตีเลยปลายยกเวลาตั้ง2 นาทีเอาบุกอีก จตุรัสน้ำเงินนะครับเอาต่อยไปเสียบมาคุณสยามแกขวางไว้แม่ มีเฮตลอดเหมือนกัน
อ้าวนี่ครับ มาอ่ะไม่สนครับชนอย่างเดียวจัตุรัส นี่ครับโอ้ยมานายคนละเข่าคนละเข่าเจ้ากันไปนี่ครับ มาอาชีพเยอะอาชีพเยอะอาชีพเยอะจัตุรัสได้ลุ้นได้ลุ้น
1 นาทีกับ30 วิครับ จัตุรัสก็ต้องเดินเหมือนเดิมครับเพราะว่าถ้ายืนคุยเดี๋ยวโดนดักเตะดักแทงขวางกำแพงกำแพงกำแพงจะพังหรือเปล่าครับในเสียบไปครับมาเบียดเหลือเกินครับ
แดงนะครับ ให้ขุนสยามนะครับไฟเตอร์มวยไทยเป็นฝ่ายชนะจตุรัสนะครับทิชาพระประแดงครับ